ใต้ท้องรถอ้าวแล้วเซเวียไปตัด
เอ้า
เอ็ม จี ที่กำลังจะขยับออก
เดี๋ยวแล้วเจมส์ซายิงสวนกลับมาได้เป็นเจมส์ซาเก็บ triple kill เลยครับผมโอ้โหปิดขวากระโดดขึ้นกล่องกระโดดขึ้นกล่องบรรจงงัดงัดตัวแรกมาได้ก่อนหนึ่งได้สองแฟดได้คนสุดท้ายเป็นตองเคกระสุนหมดแล้วสุดท้ายเสียง peek peek รอมุมนี้สเปย์เก็บหนึ่งเก็บหนึ่งแล้วเก็บสองเก็บสองเคซีเคซีเคซีทำไม่ได้จังหวะนี้
อุ้ย แต่น่าจะได้ยิงฟรีนะครับผมจากมุมนี้ดูครับนี่ฮะใต้ท้องรถอ้าวแล้วเซเวียไปตัด
เอ้า
เอ็ม จี ที่กำลังจะขยับออกขวาครับผมเรียบร้อยฮะสี่คิวหวานเจี๊ยบเลยฮะแล้ว
รถคันเดียว
ใช่ครับผมแล้วเอ็ดกูรูเซียไปได้เบียร์เอ็นแซดแต่ว่าศูนย์เหมือนกันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตรงนี้ก่อนนะเซต smoke และไดออกซ้ายมาก่อนเจอตองเคขอตีน้อยยิงหลังแตกไปหนึ่งตองเคออกปาดไหมตองเคยังออกปาดไม่ได้ฮอนวย่าเข้ามาโดนตองเครับอีกหนึ่งจูริโอส่วนตองเคนอกด้านไว้ตีน้อย reload เสร็จ peek ออกมาจะเก็บจูริโอแต่เก็บไม่ได้แต่ว่าระเบิดมาเก็บแทนและเอ็มไอเทเหลือแค่ดักแมนคนเดียวเลยครับ
ระเบิดอีกลูกหนึ่งสั้นไปเล็กน้อยครับผมเอ็ดกูรูเซียออกเกมไปก่อนครับผมจังหวะนี้
พูดทางไวครับ เอ็ม ไอ ที เอส สองเกมกำลังจะไม่มีแต้มครับผมหรือว่าแต้มน้อยมากดักแมนโดนกดมาจาก เอจี
อุ้ย
อีกหนึ่งทีครับผม
แล้วเหมือนตีน้อยจะเห็นครับ เหมือนจะเห็นหรือเปล่าไม่เห็นครับผมแล้วโพแท็กไปได้ จี เค อาร์ ครับผมแต่น็อกด้านบนตัวบ้านแบบนี้
ใช่ครับ เรียบร้อยหรือเปล่าเห็น
เรียบร้อยครับผมโอ้ตีน้อยครับผมยิงคอร์สยับยับมาช็อตนี้แล้วเห็นครับ
โอ้โห เอาไหม
เห็นครับตัวสุดท้าย
เอาเอาจริง
สเป ไปแล้วเรียบร้อยครับผมเวก้ากอตฮะเอาแล้วครับผมเวก้ากอตแล้วซ้ำออกเกมไปเลยฮะ
ใช่ครับผม
เมื่อวันอาทิตย์นี้แทบไม่ได้เล่นแล้วเวก้ากอต เปิดมาเกมนี้ได้คิวไปแล้วหนึ่งเหลือสามคนแล้วกอตแมวไปสวนอาร์คโยมามครับจังหวะนี้
เอาแล้วระเบิดปายัดมาหนึ่งก่อนยัดโมโลตอฟเผาสอง ลูกที่สามเป็นแกเนตแล้วส่งโนด้าเดินชิดเวก้ากอตด้านล่าง first shot เวก้ากอตที่ขึ้นชื่อโดยเอ็ดดี้สวนกลับมาหายเหมือนกันนะผมแล้วซ้ำออกจากเกมไปสองคนเป็น double kill ของ Buriram United ครับ
แล้วโนด้าไปได้เซนซีนอีกหนึ่งโอม trade มาได้วันนนเหมือนกันครับผมแล้วบานาน่าวันไป trade โอมยังซ้ำไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ฮะว่าแล้วว่านนน็อกในตัวบ้านด้วยครับผมน่าจะดึงกันขึ้นมาได้เหมือนกันนะเลลิกต้องถอยลงไปก่อนครับผมจังหวะนี้
สอสมพงษ์เหลือคนเดียวแล้วเจมส์ซายิงสวนกลับมาได้เป็นเจมส์ซาเก็บ triple kill ครับผม
โอ้โห
โอ้
หน้ากระดานเรียงหนึ่งครับผมจังหวะนี้ฮะไม่ได้ทันระวังหลังครับผม
บุรีรัมย์ แล้วกดอีกหนึ่งทีจากแวนซิก้า damage ติดไปแค่ครึ่งหลอดเท่านั้นครับผมเพื่อนเก่าจาก Daytrade Gaming และหยอด grenade เข้าหลุมหรือเปล่าเข้าไหมเด้งมาแต่ว่าเด้งติดข้างบนไปก่อนครับผมจังหวะนี้ไม่โดนแล้วอีกหนึ่งลูกตองเคเลยเลยไปอีกหนึ่งลูกครับผมและเป็นเจเยอร์เปิดหัวเซนซินได้อิลูมิเนตเหลือหนึ่งคนคือเจมส์ซ่าหน้าร้ายผมตรงนี้เมโลติก้าพยายามเซตสโมกปิดขวากระโดดขึ้นกล่องกระโดดขึ้นกล่องบรรจงงัดงัดตัวแรกมาได้ก่อนหนึ่งได้สองแฟดและอีกคนสุดท้ายเป็นตองเคกระสุนหมดและสุดท้าย
เอ้ยแต่ตัวหลัง อืม
Daytrade Gaming ปิดงาน Goldencat จบในอันดับที่สิบสามครับและเจมส์ซ่าโดนยิงจากเลลิกหันกลับมาอีกด้านหนึ่งจันโมเมนต์เนโอติก้าตัด เอ จี ได้สองคนตรงนี้ไม่จบเลลิก reload มาเอ็กซ์กอตตัดธนวัฒน์เชษได้อีกหนึ่งและสุดท้ายเบอร์มูได้มาแล้วสอง kill เหลือแค่คนเดียว เอ จี มุมนี้ไม่จบและสุดท้ายสวยๆปิด เอ จี จบในอันดับที่สองรวมไปถึงโอลิมปัสโดนเก็บน็อกไปครับผม
แล้วตรงนี้ยังไงครับผมได้มาหนึ่งคิวแล้วก็จริงแต่ว่าสุดท้ายบูโซนตัดออกเกมไปครับผมโอ้แล้วทีเด็ดคือโลซิเต็ดเนี่ยไปได้เซนซีนมาแถมอีกหนึ่งด้วยนะครับตรงนี้ฮะแต่ว่ายังขยับได้ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับผม
ครับ
คิว ซี มาอีกแล้วฮะ ได้เซตพื้นที่เรียบร้อยครับผมและดูฮะว่า เอ็ม เอส ซี จะเป็นเหยื่อหรือเปล่าหนึ่งตัดสองหรือเปล่าจังหวะนี้เจเยอร์เข้ามาอุ้ยมี damage เต็มเลยแต่ว่าเป็นเคซีฮามัสครับผมส่ง
โอ้ย
damage สุดท้ายใส่โรซิเตแล้วก็อิโรนิครับผมน็อกดาวน์ลงไปซ้ำโดยเคซีฮามัสเหลืออีกหนึ่งคนที่ยังนอนน็อกดาวน์อยู่เข้าบ้านมาได้สองคนเป็นโยชิมิมุรีกับแจงคูลอฟครับผมด้านหลังมีมากำลังจะขยับเข้ามาแต่ว่ายังขยับไม่ได้ครับผมเจเยอร์เคาะมาโอ้ยระยะเดิมแบบนี้เรียบร้อยครับผมได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับผม
โอ้
เอฟ ดับเบิลยู จบอันดับที่เก้าไป
ปิดมุมยิงไปแล้วอย่างด้านหนึ่ง เอ็ม เอส ซี กับ เค ซี อามาอีกแล้วตัดน็อกจันกุรอบได้ก่อนครับผมได้เปรียบเรื่องไฟแล้วเพราะว่า เอ็ม เอส ซี เหลือแค่สองคนที่ยืนอยู่เท่านั้นเองครับผม
โอเคซีเฮามัสเกมนี้มาดุครับผมแล้วดูฮัสเปย์ไปไม่มี damage ถึงเลเยสนะครับผมเคซีเฮามัสหลบมาได้ฮะแจงกูลอฟก็น่าจะโดนดึงขึ้นมาโดยโรซิเต็ดเหมือนกันครับผมบูโซนกำลังจะขยับเข้ามาแบบนี้นี่
โอ้โหเผารอฮะ
ใช่ครับผม เอ็ม เอส ซี เสียเปรียบมากนะครับผมอุ้ยแต่ว่าเหมือนจะ
ใช่ฮะ
อุ้ย aggressive จัดๆเลยครับผมตรงนี้สำหรับ เค ซีดักรอหน้าประตูเลยฮะ
ดัน ดันมาดักแล้ว smoke set ออกมาดูฮะเป็นลายเลยฮะออกสายมาเคซีได้ยินเสียงเคซีได้ยินเสียงพีคพีครอมุมนี้สเปย์เก็บหนึ่งเก็บหนึ่งแล้วเก็บสองเก็บสองเคซีเคซีเคซีทำไม่ได้จังหวะนี้เลยเย็นมาปิดโยชิก่อนสุดท้ายไม่รอดผมเลยเย็นออกมาช่วยไว้
อุ้ย
เอ็ม เอส ซี จบในอันดับที่เจ็ดไป
อู้แล้ว
ไอ้ที่แปดไปขออภัยครับ
ใช่ครับ
โอ้โหมาแล้วฮะสวิตเดินนำมาเซเวียเซเวียได้ยินเอเลสนายตั้งเป้ารอแล้วไอ้ตัวเปิดหัวสีได้ก่อนมุมนี้โดนยิงจากด้านหลังและด้านอีกหนึ่งได้หรือเปล่าสวิตตัดน้องเอเลนนายพี่เท่ากับว่าเซเวียโดนลุมแล้วสวิตเก็บเอเลนนายไปด้วยโอ้เป็นการ
โอ้โห
last shot มาได้หนึ่ง kill
โอ้ขยับ ช้าไปนิดนึงฮะเจอลุมเฉยเลยแล้วสุดท้ายเป็นนีโอติก้าครับผมโอ้สามทีมลุมเลยฮะฟาลอสไปแถมทางด้านของเจมได้เหมือนกันแลกกันมาฟาลอสจุกอยู่จุกอยู่แล้วสุดท้ายมีมาเติมหนึ่งคนไม่ไหวครับผมโอแท็กได้เทสติกไปเหมือนกันอีกหนึ่งน็อกดาวน์ครับผมแล้วตรงนี้สวิตถอยลงมากำลังจะไปช้าหรือเปล่าไม่ช้านะฮะปล่อยให้ทางด้านของเมอรินมอนได้เซตก่อนครับผมแล้วตรงนี้ขยับมามันโถรอดไหมไม่รอดครับผมเป็นบอดบาร์ครับใส่
อุ้ยวิ่งมา เรียบ
damage สุดท้ายมันโถลงไปกองก่อนครับผมและ คิว ซี เหมือนจะดึงขึ้นมาได้ครับผม
ใช่ผมโอ้โห
บอดบาสซ้ำมันโถไปสวิตได้เอ็กซ์กอตมาเหมือนกันปาระเบิดแถมไปเห็นจัดโมเมนต์แล้วเปิดมุมอยู่จัดโมเมนต์กับสวิตครับผมเจอกันอยู่ฮะจังหวะนี้ แล้วเจมขึ้นมาได้ไหมไม่ได้ครับผมสุดท้ายฮะ อีกทางด้านหนึ่ง
เอาเลยครับมามุมนี้อาจารย์โมเมนต์สเปซเก็บถ้วยถ้วยแล้วบอลเซนเก็บเทติกเก็บงานก่อนฮะกลัวโดนลาช็อตจังหวะนี้แล้วนิวติก้าซ้ำเทติกออกจากเกมไปเพอร์มูดมีหก kill เจเยอร์ออกมาป่านิวติก้าได้สุดท้ายเมอร์ลินมอไม่รอดเจอบทบาสปิดงานไปอันดับที่หกครับผมรวมไปถึงนิวติก้าโดนเก็บไปเลยครับ
แล้วดูครับผม คิว ซี ไหลเข้ามาในบ้านเดียวกันกับ Purple Mood ครับผมเดินสองคนมาเลยฮะสวิตกับทางด้านของเจเยอร์ไม่ปล่อยให้เซ็นแล้วจ้าโมเมนต์ไป trade ได้ก่อนแล้วจ้าโมเมนต์เก็บออกหมดเลยครับผม คิว ซี ได้อันดับที่ห้าไปครับผมแล้ว Purple Mood จะได้ไปต่อฮะเหลือสองคนก็จริงนะครับผมแต่ว่าได้มาแล้วทั้งหมดแปด kill move นี้สำคัญนะครับผมถ้าเกิดว่าใครโดนตัดก่อนนี่เหงาแน่นอนอ้าวแล้วจิโกโยไปโดนบ๊อบลีสแวกเกอร์ครับ
บอเซน
ส่งลงไปนอนน็อกดาวน์ยิงลอดช่องกันมาจังหวะนี้แล้วเวโรติก้าแม่นกว่า
หลัง แวนอติก้าเนี่ย
trade ไปเรียบร้อยครับผม
โอ้โห สวยงามแล้วหลูตำแหน่งไอ้เจ้าดาวดันขวามาแล้วเป็นทางด้านโพมูดปิดแอนติกฟอกออกไปก่อนในอันดับที่สี่เหลือสามทีมเพอร์มูดเก้า kill และอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมสองคนครับผมคู่หูคู่นี้
Purple mood Attackallaround แล้วก็เดเทดนะครับผมแต่ว่าเดเทดเนี่ยเหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นเองเป็นเวโนติก้านะฮะแล้วตำแหน่งเนี่ยเขาเปิดไปแล้วนะครับผมจากช็อตเมื่อกี้
สาม
โอแท็กครับผม
สามคนของ Attackallaround ไปค้ำหนึ่งคนเป็นบอดบาร์แล้วเปิดฟอร์ยิงมามี smoke กันลูกหนึ่งแวนดิก้าค่อยๆไหล timing โพแท็กแบดแวนดิก้าเก็บ
เฮ้ย
double knock เฉยเลยครับผมแล้วบอลเซนไปเก็บบ๊อบลี
อย่างแสบครับผมช็อตนี้ฮะเวโรดิก้า
เฮ้ย timing แบด
โอ้แล้ว timing ใช่ครับผมแล้วจังหวะนี้สเปรย์มาเรียบร้อยครับผมเหลือสองทีมฮะเดเทดยังคงไม่ได้ chicken dinner ครับผมแต่ว่า
เฮ้ย เพอร์มูด
Purple mood
chicken หนึ่ง
กำลังจะเก็บหรือเปล่าครับผม สองหนึ่งฮะช็อตนี้
บอดบาร์นอนขึ้นมาบอดบาร์ขึ้นมา
บอท
chicken dinner ของ Purple mood กำลังจะมาแล้วเห็นแสดงมาเปิดจุดแล้วเปิดจุดต้องช่วยกัน Purple mood คู่คู่นี้คุณช่วยกันแล้วโมโลตอฟเผาก่อนเผาซ้ายตั้งตะขบรอสแนปสแนปอยู่ลุ้นไปลุ้นมา Purple mood เจ็บหนักไล่ตะขบมาบอดบาร์ใครได้ใครได้บูตอนบีมาสุดท้ายเป็น Purple mood E-sport คว้า chicken dinner แรกได้แล้วเลยครับท่านผู้ชมครับ
แล้วเป็นคู่หูบอสจัดนั่นเองนะครับผมโอ้โหมาจนได้ครับผม โอ้โห โอสคูจัดจัดครับผมคู่หูคู่นี้ฮะ
โอ้ตำนาน Purple mood ครับผมมาทำได้
โอ้โหต้องบอกเลยว่ามาจนได้นะเพอร์มูด
ครับผม